เอาแล้วทำไมเพียว ทำไมเพียวไปเอาช้อนกลางส่วนตัวไปกินแล้วว่า ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูส่วนผสมของ ต้ม ซี่โครงหมูอ่อนนะคะ ซี่โครงหมูอ่อนนะคะ ผักกาดดองนะคะ ต้มยังไงให้น้ำเขาใสนะคะ ให้น้ำซุปเราใสแบบติ่งหลิงเลยนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ผักกาดดองนะคะ ป้าล้างน้ำไปแล้ว ส่วนใครจะเอาไปต้มหนึ่งน้ำเททิ้งก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ซี่โครงหมูอ่อนล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ รากผักชีบุบนะคะ กระเทียมบุบนะคะ เกลือน้ำตาลนะคะ เพื่อตัดรสเขานิดนึงนะคะ พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ป้าก็มีนี่นะคะ ซุปหมูก้อนนะคะ ใครจะใช้สี่ก้อนก็ได้ กี่ก้อนก็ได้นะคะ ก็ จัดไปเลยนะคะ ส่วนใครจะใช้ผงนัวผงปรุงรสด้วยก็อันนั้นจัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนี่นะคะ ที่เราจะทำให้น้ำซุปของเราใสเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเอาอะไรมาปรุงนะคะ ให้เราเอานี่ค่ะ ซี่โครงหมูอ่อนของเรานี่ค่ะ นี่ มาลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ ก็คือมาต้มก่อนนะคะ สัก สี่ห้า นาทีนะคะ หรือหกนาทีก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าในเนื้อหมูนี่เขาจะมีเลือด ในกระดูกหมูเขาจะมีเลือดเห็นไหมคะ น้ำซุปเขาก็จะไม่ใส ให้เราต้ม ถ้าเราต้องการน้ำใสนะคะ เราก็ต้องต้มน้ำเนี้ยทิ้งไปก่อนหนึ่งครั้งนะคะ นี่ ต้มเข้าไปก่อนนะคะ ก็จะต้มเข้าไปสักห้านาทีนะคะ แล้วก็ค่อยทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ หลังจากครบเวลาแล้วนะคะ ให้เรานะคะ ตักซี่โครงอ่อนของเราขึ้นนะคะ และให้เราเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกหนึ่งน้ำนะคะ ล้างเพื่อให้นี่ค่ะ เศษเศษไอ้เล็กๆที่เขาเกาะอยู่ตรงเนื้อหมูเนี่ยค่ะ หรือว่าซี่โครงเราเนี่ยออกไปนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดหมูเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ต้มเขานะคะ เราก็มาต้มน้ำอีกรอบหนึ่งอีกชุดหนึ่งเลยนะคะ น้ำใหม่เลยนะคะ ทีนี้นะคะให้เราใส่กระเทียมบุบลงไป รากผักชีบุบลงไปนะคะ เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ ตัดเขาเพื่อเขาจะไม่โดด เพราะว่าในผักกาดขาวก็จะมีรสเปรี้ยวมากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะแก๊สของป้ารู้สึกจะแรงดีเหลือเกิน พอดีเพิ่งสั่งมาใหม่เมื่อวานนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะตามด้วย นี่ค่ะซี่โครงอ่อนที่เราต้มไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี้ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมใสติ่งหลิงดีเลยนะคะ ใสติ่งหลิงหมายถึงใสมากนะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ ผักกาดดองของเรานะคะ เอาไปตุ๋นพร้อมกันเลยนะคะ ตุ๋นไปเลยนะคะ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ ไฟกลาง แบบไม่ต้องปิดฝาหม้อนะคะ อย่าปิดฝาหม้อนะคะ ถ้าอยากให้น้ำใส นี่ค่ะ ตุ๋นไปเลย ไฟกลาง ไปหาอ่อน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เราไปทำน้ำพริกกะปิกันนะคะ เพราะว่า ต้มผักกาดดองซี่โครงหมูอ่อนนี้นะคะ หรือว่าซี่โครงหมูนี่ค่ะ จะเข้ากันมากเลยกับน้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำพริกกะปิรสจัดจ้านกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูส่วนผสมของน้ำพริกกะปิรสแซ่บของเรานะคะ ก็จะมีนี่นะคะ พริกขี้หนูหรือว่าพริกสดตามชอบนะคะ กะปินะคะ กระเทียมนะคะ มะเขือพวง ใครจะใช้มะเขือเหลืองแทนก็ได้นะคะ หรือว่าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่บังคับนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา มะนาวนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำพริกกะปิอ่ะแบบแบบธรรมดานะคะ อันนี้จะมีแบบธรรมดา ก็จะมีแบบพิเศษนะคะ <laughs> ส่วนเอาไว้ดูในเมนูอื่นแล้วกันนะคะ อันนี้แบบธรรมดา เดี๋ยวเราก็มาทำกันค่ะง่ายๆค่ะ แบบธรรมดาจะง่ายมากนะคะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วน้ำพริกกะปิแบบธรรมดานะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนี่นะคะ ป้าเพชซี่ก็จะใส่นี่นะคะ พริกนะคะ ตามชอบนะคะ เพราะว่า ลุงคิดไม่น่าจะกินได้นะคะ น้ำพริกกะปิเนี่ยเพราะว่า กลิ่นค่อนข้างจะแรงนะคะ ป้าก็เลยใส่ตามชอบเลยนะ <laughs> ถูกใจป้าเลยนะคะ ทีนี้ก็โขลกนะคะ ให้พริกเขาหยาบๆนะคะ ละเอียดแต่หยาบๆนะคะ ตามชอบนะคะ ค่ะ หลังจากที่ป้าโขลกพริกมา เป็นที่ถูกอกถูกใจป้าแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ แล้วก็ป้าก็จะใส่นี่นะคะกะปินะคะ วันนี้กะปิจะดำนิดนึงนะคะ ซื้อมาใหม่ด้วยนะคะ ก็นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามจำนวนมากน้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ โขลกให้เข้ากับพริกของเราเลย ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอกะปิเราละเอียดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ นี่น้ำตาลปี๊บจะโขลกง่าย แต่ถ้าเกิดน้ำตาลปี๊บของใครแข็งๆนะก็ไปโขลกพร้อมกะปิไปเลยนะคะ ก็ชอบหวานมากหวานน้อยก็จัดไปนะคะ ขาดเหลือเราปรุงเพิ่มได้นะคะ อย่าเพิ่งไปใส่อ่าขนใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวอ่ะรสชาติเสียแล้วมันจะยุ่งนะคะ โอเคนะคะ ก็โขลกให้น้ำตาลละลายนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะก็ น่าจะละลายแล้วเพราะว่า น้ำพริกเอ่อ น้ำตาลปี๊บป้าแบบว่าเป็นน้ำอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ป้าก็นี่นะคะ มะนาวค่ะบีบลงไปเลย คือช่วงนี้เป็นช่วงปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ตามใจฉันเลยนะคะ นี่ บีบไปเลยค่ะ อืม บีบไปเลยป้ากลัวเปรี้ยวเกิน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดๆนะคะ อย่าเพิ่งไปเยอะเพราะว่า กะปิของเราเขา มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ส่วนใครอยากให้น้ำกะปิเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ ให้เราใส่น้ำอุ่นเพิ่มนะคะ ใส่น้ำอุ่นเพิ่มลงไปเลยนะคะ ชอบข้นมากหรือว่าใสมากนี่จัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอดีป้าไม่โชว์เพราะบางคนก็เขาจะไม่ใส่นะคะเขาจะแบบว่าเอาแบบว่าเพรียวๆเลย แต่ถ้าทำขายนี่เขาจะใส่นะคะ เพราะว่าเขาต้องการปริมาณนั่นเอง ค่ะ ทีนี้ก็ก็ ชิมรส ชิมรสละกานะคะ โอเค ป้าขอเอาช้อนชิมรสก่อนนะ ได้รสชาติยัง อืม อืม ยังไงเนี่ย เอาน้ำตาลอีกหน่อยเถอะ ใส่หมดเลยแล้วกันน้ำตาล รู้สึกจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ กับเปรี้ยวนี่ไม่ค่อยแน่ใจอะเปรี้ยวอะ อีกสักนิดละกัน แต่เค็มนี่โอเคละอุ้ยกะปิอันนี้เค็มจังดีจังเลย นี่นะคะ พอได้กะปิแล้วนะคะ ชิมอีกรอบดีกว่า อืม โอเคละ พอใส่น้ำตาลอีกรอบโอเคแล้ว ทีนี้นะคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานี่นะคะ ใส่นะคะมะเขือพวง คือทำไมป้าไม่เอามะเขือพวงลงไปบุบนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้น้ำพริกกะปิของเราดำนะคะ จากดำอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ ก็จะดำมากขึ้นนั่นเองนะคะ เราใส่ไปทีหลังเอาอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าไปบุบเขาเนี่ยมะเขือมันดำนะคะ เห็นไหมใครที่ทำกับข้าวจะรู้นะคะมะเขือเนี่ยเวลาเราไปก่อนเราไปปรุงอาหารเรายังแช่น้ำเกลือเลย นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะน้ำพริกกะปิของเรา ทีนี้เราก็ไปจัดการกับ ต้มผักกาดดองซี่โครงหมูอ่อนของเราต่อเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยข้าวสวยร้อนๆ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เคี่ยวเข้ามานะคะ น่าจะตามต้องการแล้วนะคะ ก็คือแฟนทางบ้านเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอยากให้เนื้อหมูของเรานิ่มนะคะ ก็เคี่ยวไปนานๆเลยนะคะ คือแบบบางทีคนอาจจะฟันไม่ดี หรือว่าอยากให้ผักกาดของเรานิ่มๆมากๆนี่ค่ะ ก็เคี่ยวเข้าไปเลยนะคะ เพิ่มเวลาได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเขาไม่ขุ่นเลยนะคะ มีแต่น้ำเขียวๆของผักกาดดองแค่นั้นเองนะคะ แบบว่าใสดีมากเลยนะคะ ก็ทีนี้เราจะมาปรุงรสกันนะคะ ป้าก็จะใส่นี่นะคะ ซุปหมูก้อนลงไปนะคะ ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ นี่บางคนจะอยากให้ใส่มากๆก็ปรุงแต่เกลือกับน้ำตาลนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ทีนี้ก็ รอให้ซุปก้อนของเราละลายก่อนนะคะ เราจะชิมรสกัน ค่ะ ตอนนี้ป้าก็ขอชิมรสก่อนนะคะ อืม นัวแล้วนะคะ เพราะว่าเรากินกับน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิอ่ะ เราอย่าไปปรุงเปรี้ยวมากนะคะ เพราะว่าต้มผักกาดดองนี่เขาก็มีเปรี้ยวนิดๆอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลนิดๆนะคะ ก็น่าจะพอแล้วนะคะ แล้วก็นี่นะคะ พอเราจะเสร็จนะคะ ให้เรานี่นะคะ ใส่พริกไทยป่นเลยค่ะ ลงไปเลยนะคะ นี่คนให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ผักกาดดองนะคะ ต้มซีอ่าต้มซี่โครงอ่อนนะคะ แบบไม่ให้น้ำขุ่นนะคะ ทีนี้เราก็ไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ เสร็จแล้ว ต้มผักกาดดองของเรา นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มนะคะ ต้มผักกาดดองนะคะ ซี่โครงหมูอ่อนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วป้าก็มีน้ำพริกแหมนะคะ เอาน้ำพริกมาไว้ตรงลุงคริสเลยนะคะ ก็มีพริกน้ำปลาให้ลุงด้วย ให้ลองกินพริกน้ำพริกกะปิดู
Okay, take it your side. Good.
โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่กับลุงคริสก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ก็เรามีช้อนกลางส่วนตัวนะคะ ลุงคริสก็มีช้อนกลางส่วนตัว พืชแล้วก็ช้อนในจาน
Mm-hmm.
อ่ะมันจะงงๆหน่อยอ่ะ
Start, please. นี่ต้มจืด
ต้มจืด
ต้มจืดไม่จืด
ต้มจืดแต่ไม่จืดเนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยวมาก
Uh,
อุ้ยลืมเจียวไข่ให้ไม่เป็นไรหรอก โปเกตไข่
and later you take the sauce,
กะปิใช่
กะปิ sauce with the rice,
เขาจะเข้ากันมาก
everything together.
ใช่
Mix.
ไม่ คือกินกินไปเหอะคริส จริงๆ ไม่กินก็
So many questions.
ใช่เออถามจังเลย
Sorry. Okay.
ยังกับเด็กกำลังจะโตถามนู่นถามนี่หน้าตีปากจริงๆเลย จริงอ่ะ เราก็ยิ่งเพิ่งทำไอ้เจ้า ตู
Excuse me.
ไอ้ก็เจ้า to cook finish แล้วก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จโอ้โหมาถามซอกแซกจังเลยอ่ะ
Enjoy, dear.
Enjoy จริงอ่ะ ถามซอกแซกอะหน้าตีปากจริงๆเนี่ย
Mm.
โอ้โห
Oh.
นี่
<laughs>
นี่จะไปประชุมที่ไหนยะ You to go meeting somewhere อะไรเงี้ยโอ้โห
Hmm?
เออ ปกติจะมีแต่ลุงคริสอ่ะ จะทำทรงขึ้น
Give me that. I have something here.
ฮะอะไรอ่ะ ฉันแอบร้องไห้มา
Mm.
ลำบากลำบนเหลือเกินชีวิตฉันอะ
Because of my hair?
ไม่ I work hard so much I I pity my life สงสารชีวิตฉันเหลือเกิน
Ah, eat.
โอเค ก็มากินด้วยกันนะคะ ก็น้ำพริกกะปิเนี่ยอย่าไปปรุงเปรี้ยวมากนะคะ เพราะว่าต้มผักกาดดองเนี่ยเขาจะเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ
Mm-hmm. Okay. Try this.
เออ อุ้ยนี่นี่น้ำพริกกะปินะกะปิร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
Can try a little bit.
แล้วแต่ละกันเอาแล้วทำไมไปเอาทำไมไปเอาไปเอาช้อนกลางส่วนตัวไปกินแล้วว่า ก็เนี่ยช้อน
Oh,
เนี่ย
so complex.
ลุงคิดบอกว่าทำไมมันซับซ้อนอย่างเงี้ย ก็เนี่ยมันช้อนกลางส่วนตัว
Mm.
อันนี้มันช้อนกินกับจาน
Okay, good idea. I'll use this one for that.
เออ
Okay. Simple, no?
หันหันมาอีกทีลุงคิดเราช้อนกลางกินเฉยเลยจะเหม็นเนาะโอเคนะคะ จะกินละ ก็นะคะน้ำพริกกะปิของป้าก็จะมีนะคะ ผักแตงกวา ผักกาดขาว เนี่ยค่ะมะเขือพวงแล้วก็ผักชีนะคะ มะเขือพวงใส่ไม่หมดในน้ำจิ้มเอ่อน้ำพริกนะคะ ก็มากินคู่เลย เอาได้เลิกได้ลายามแล้ว ได้เลิกได้ยามกินแล้ว
Huh?
ฮะ อร่อยไหม
Mm-hmm.
หน้าแปลกๆไงก็ไม่รู้ เหมือนหัวเห็ดเลย look like mushroom head เลย เหมือนเด็กนักเรียนอ่ะ จะไปโรงเรียนแบบเด็กเหมือนเด็กเรียนนะคะ
Good, like a
เออ look like แบบว่า student ที่แบบว่า have big class แล้วแบบว่าเออไม่เกเรเป็นเด็กนักเรียนที่ไม่เกเรเป็นเด็ก
ah yes, nerd.
นักเออเป็นเด็กนักเรียนที่แบบว่าเคร่งมากในการเรียนค่ะ
Look like a nerd.
ก็จะหวีผมแบบเขาเรียกหวีผมปาดเนาะอือฮึหวีผมปาด
Mm-hmm.
ถ้าเกิดอ่าเอาลงมาหน่อยๆอย่างเงี้ย <laughs> เสียทรงใช่ไหมโอ้ยขอโทษที ขอโทษทีค่ะ อันนี้นะเอาช้อนนี้นะลุงคิด
Mm-hmm.
เดี๋ยวลุงคิดจะงงค่ะ
I think more look like a C E O.
ซี อี โอ อะไรห้องน้ำ toilet
Huh? C E O of the Hongnam.
<laughs> ลุงคิดเป็น ซี อี โอ นะคะ อืมมันนี่แฟนคลับ like to ask what you work เป็น ซี อี โอ ค่ะ
C E O of the Hongnam.
ซี อี โอ ห้องน้ำค่ะ
<laughs>
เป็นผู้จัดการห้องน้ำ
Mm-hmm.
อืม อืมพริกกะปิอร่อยมาก
Spicy but good.
ใช่ไหม
Mm-hmm.
ลุงคิดบอกว่าลุงคิดเก่งอ่ะเดี๋ยวนี้กินน้ำพริกกะปิได้อ่ะโอ้โหนี่มันมันมันแรงมาก <laughs> วันนี้พี่พนมลุงคิด not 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 sweet anymore ละแฟนคลับ บางอืมแฟนคลับนะคะ
Half, half.
มีแฟนคลับบางคนบอกว่าลุงคิดอ่ะไม่ใช่คนสวิตอยู่แล้ว แต่ลุงคิดอ่ะเกิดที่เมืองไทย แต่ไปโตที่สวิต Birth in the Thailand บัดไป ไป stand up in the Swiss because them see you eat ไง
Yes.
คือเมื่อก่อนลุงคิดเนาะใครที่ดูคลิปป้า ตั้งแต่สมัยป้าทำแรกๆลุงคิดก็ไม่กินเลยนะคะแล้วช่วงที่ป้าทำแรกๆลุงคิดก็ไม่ได้มานั่งแบบนี้นะแกอายนะคะแกเพิ่งมา <laughs> ป้าบังคับแล้วก็บีบคอ <laughs> ต้องมาอย่างเงี้ยซึ่งก็อายเหมือนกันช่วงทำแรกๆจะอายมากเลยนะคะทีนี้ลุงคิดก็ไม่กินนะคะเนาะคนที่ดูมานานๆน่ะเอ่อจะรู้เลยว่าแกไม่กินเลยถ้าถ้าป้าทำแบบนี้แกไม่เอาเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะ now you พัฒนาขึ้นเยอะเลย
Mm-hmm.
ทำให้ป้าไม่ต้องทำหลายเมนู
Oh, it's really spicy.
เหรอ
Wow. Oh my god. Yeah.
เมื่อกี้น้องเขากินเสร็จไปแล้วค่ะ เขาบอกว่าไม่ค่อยเผ็ดปกติจะเผ็ดวุบแสดงว่าพริกพริกรุ่นนี้ไม่ค่อยเผ็ด แต่เผ็ดไปสำหรับลุง อร่อยนะคะ เข้ากันมากน้ำพริกกะปิกับต้มผักกาดดอง You look ไม่ enjoy เท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใช่ไหม not like so much ยังไง เพราะว่ากระดูกอ่อน
This is spicy for me. Too spicy.
ไม่ you ก็ eat อันนี้สิ
Yeah. I don't know how you want me to eat. With the spoon?
อืมอืม
Yeah, and the soup.
อืมซุปก็อ่ะเอาที่สะดวกเลยแล้วกันอ่ะ
Huh?
อืมเอาเลยเอาเลยเอาเลย
Yeah. Yeah.
แกไม่ถนัดแกค่ะ
Why so complex?
อือฮึ
Mm. Mm.
ต้องตักถ้วยใครถ้วยมันดีที่สุด ไม่เป็นไรค่ะ ป้ากับลุง ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้ว ถ้าติดก็คงติดด้วยกันนะคะเออนี่ค่ะ มีแฟนทางบ้านนะคะ แนะนำอ่าหนังป้ามานะคะ พอดีอ่าคลิปเมื่อวานอ่ะที่ป้าคุยไปไม่มีหนังอะไรดูนะคะ แฟนทางบ้านแนะนำมาว่าเรื่อง Kingdom นะคะเป็นซีรีส์ของเกาหลี Kingdom ซีรีส์เกาหลี
Oh,
yes
I see. Yeah. Is it good?
ใช่ใช่ค่ะ เออ
Is it good?
ใช่อ่ะมีแฟนทางบ้านบอกว่าสนุกมากเลยนะคะ
Mm.
เป็นเป็นเหมือนแบบอะไรนะ เป็นเหมือนกับกษัตริย์ของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้มีคนติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าสนุกมาก ป้าว่าจะดูอยู่จะดูมาหลายครั้งแล้วแต่ป้าก็ไม่เคยกดดูเลยนะคะ พอดีเขามีในอ่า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  The Netflix นะคะ ก็นี่ก็เออมันจะดูมันจะสนุกเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เคยอ่าดูใน spoil เขาก็บอกสนุก เป็น about แบบว่า have zombie แบบเป็นซอมบี้ที่แบบว่า
Mm-hmm. But
คือ
okay.
ที่ที่ที่ได้ดูมาอ่าได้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 ฟังมาที่เขา spoil มานิดๆนะเขาบอกว่าเหมือนกับกษัตริย์อันเนี้ยมีลูกชาย มีลูกชายแล้วก็ภรรยาน่าจะเสียไปเออหรือว่าอ่ามเหสีน่าจะเสียแล้วก็มาแต่งงานใหม่กับผู้หญิงคนใหม่ แล้วทีนี้แกเหมือนกับแกป่วยหนักแกป่วยหนักก็ก็ไม่ยอมให้ลูกชายกับเมียเก่านี่เข้าไป แล้วไอ้คนที่เป็นมเหสีองค์ใหม่เนี่ยก็เหมือนกับว่าท้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกีดกันให้ลูกชายให้รัชทายาทอะไรอย่างเงี้ย แบบจะไม่ต้องแบบขึ้นครองราชย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอย่างนั้นนะคะเออแบบแล้วทีเนี้ยอ่ารัชทายาทนี้ก็หนีไปอะไรจะไปแบบอยากจะรู้ว่าพ่อตัวเองเป็นยังไงป่วยหนักจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามไปหาสืบหาหมออะไร ว่าถ้าป่วยหนักก็จะไปหาหมอมารักษา ทีนี้แบบกลายเป็นแบบไปอ่าเอ่อคนที่ไปรักษาพ่อแกเนี่ย กลับออกมาก็ตาย พอตายแล้วชาวบ้านก็เอาเนื้อ คือคนนี้เป็นผู้ช่วยหมอ คนเอามาต้มกินอย่างเงี้ยค่ะ พอต้มกินแล้วคนก็กลายเป็นซอมบี้กันอย่างเงี้ยค่ะ คือคือคือ have some people ไป fix the king the king in the Korea
Yes.
but them die later อ่า him เป็น second doctor when come out later him die แล้ว people in the หมู่บ้าน hungry ก็ take him body มา make soup
Ah,
เอามาต้มกิน
ต้มจืด
ต้มจืดว่าลุงคริสบอกเอามาต้มจืดเหรอเอาต้มกิน แล้วทีนี้พอหลังจาก after them eat
Mm.
them แบบว่า same them sick
Oh.
sick แล้วก็ก็ die
Mm.
แล้วก็กลางคืนก็ฟื้นขึ้นมาอะไรเออ น่าน่าสนใจ yeah I want to look
Mm.
Kingdom ค่ะ
Mm. They talk talk Korean?
Kingdom ลุงคริสบอกว่าพูดอังอ่าเกาหลีใช่ไหมใช่ แต่น่าจะ have read ไทย I not sure ว่า have read English หรือเปล่า
Yeah, but talk Korean, yeah? Okay.
อืม ไม่แน่ใจไม่รู้ว่าพูดเกาหลีหรือพูดไทย
Mm-hmm.
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
Okay. Yeah, I see that in the internet. They say it's really good.
อื ม อือฮึ
Mm. Mm.
อืม
Okay.
อืม
Well, thank you, fan club.
อือฮึขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แนะนำมา ป้าก็เห็นอยู่ค่ะ แต่ป้าก็ไม่เคยดูสักที เห็นเห็นอ่ะเขา spoil กันอยู่ ขอบคุณมากเลยนะคะ แนะนำมาโซดา
Hello.
ลุงคริสอ่ะอาหารแนวแนวนี้จะดูเพราะว่าลุงคริสเป็นคนที่กินนี่ค่ะกระดูกอ่อนไม่เป็นนะคะ ถ้าให้ลุงคริสเนี่ยจะต้องเป็นแบบติดกระดูก rib อ่ากระดูกอ่ะเนื้อติดกระดูกใหญ่ๆเพราะแกจะไม่กินเลยกระดูกอ่อนแกกินไม่เป็นค่ะ แต่โซดากับป้าจะชอบ กระดูกอ่อนมันกรอบแต่ลุงคริสไม่กินเลยนะคะจะอ่อนจะนุ่มแค่ไหนแกไม่กินแกจะแทะแทะกินแต่เนื้อนะคะ ก็ นะคะ เดี๋ยวให้ลุงไปทำอาหารฝรั่งกินนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ป้าก็มาทำสองเมนูให้ดูนะคะ ทั้งต้ม ต้มผักกาดดองซี่โครงหมูอ่อนนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปินะคะ ก็มาชิมมาให้ดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าลุงลุงเขาจะไม่ค่อยชินกับอาหาร เพราะว่ากะปิอย่างเงี้ยไม่ค่อยถูกปากกันอยู่แล้ว แต่แกชิมได้ค่ะคำสองคำแต่ให้แกมากินจนอิ่มแกไม่น่าจะอยู่ท้องแกนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่แนะนำหนังมา
Thank you for watching.
เดี๋ยวป้าจะดูอยู่ ขอบคุณค่ะ
Thank you for Betsy for cooking.
Welcome ปับ ปับ เฮ้ย เฮ้ยจ้ายี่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